กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขูทุกคนสุขบังสุบอนนะจ้าเมื่อนี้แม่น้องเดือน มาเก็บด้วงพี่น้องเอ้ยปาดมาพ่อเขาเจ้ากำลังเก็บพี่น้อง ปาดเอาเป็นใบเลย คนคอยเปิดบังของเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันยังอ่อนเนาะมันหลดแตกแม่น้องเดือนก็หากะเก็บ
ว่ะ
อะไรปกแล้วนะลังฮะนี่บกหล่นจะมาตัก
อือบ่งอะไรนี่แหละ
โอ้ถ้าแม่ก็หมุน
ไปที่ไกลๆเพิ่นก่อน
อันนี้ของแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยหากะเก็บ ปาดพี่น้อง
ก็โลดล่ะเอ้ยเห็นกะ
นี่มันอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย
อืมนี่น้ำใบไม้
นี่
เอาตัวบกเพาะ
ตะบงก็เอาบ่
ตัวบ่งก็แซ่บได้
ห่วยเอาไป
บ่เฮาวะถ่ายน่ะเอาตัวบกนำ
<laughs>
ฮัลโหล บ่แล้วเองก็มันคดเห็นได้เฮ้ย เออ
ถ้าแม่บ่งก็แซ่บว่าซั่น เกินไปไหมคะคุณแม่
บ่กินเด้อดุ
เห็นว่ากินแต่ดวงเลยเนาะ อือพี่น้องเอ้ย บ่งก็หลายหลายเลย อันนี้มันพวมสิเป็นพี่น้อง นี่ กล่องคือบ่ซูมวะ นี่ พวมสิเป็นโคตรอยู่นี่นี่นี่ นี่ตัวบ่งนี่พี่น้อง
อยากให้เบิ่ง
อันนี้ตัวมันเป็นแล้ว เป็นดวง
เรากำลัง
แต่ว่าถ้าสิเอาแต่ต้นเป็นดวงเนาะต้นเป็นบ่งนะคะบ่ได้เอาพี่น้อง พอคนมาเก็บก็ย่านคือกัน <laughs> เฮาก็ย่านบ่งคือกันพี่น้องเลย นี่ ตอนเป็นบ่งนะย่านพี่น้องแต่เป็นดวงแล้วโอ้โห แซ่บแฮง พออยากอมนอนอันนี้บ่งพี่น้อง อุ้ยตอนบ่ทันเป็นอันดวง ขนลุก อันนี้พวกที่เราคาบ นี่ โอ้ยลายอะไรอะรอพี่น้องเอ้ย ลายบ่แม่ทั้งน่ะ ถ้าสิอันก็เอาอันเป็นใบเมื่อเลยเฮาสิเฮ็ด เดี๋ยวแม่น้องเดือนสิไปเกาะพี่น้อง ทุกคนตอนนี้แม่น้องเดือนก็เกาะลงมาแล้ว นี่มาเบิ่งเนาะ นี่ อ้างานนี่ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ ว้างานนี่พี่น้อง เยอะแยะจังเลย โอ้โห ไปกับกำอยู่แบบนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บเอาทีละโต นี่ โอ้โห คักอะไรพี่น้องเอ้ย เปิดอันยังเด้อันยังบ่ มันไต่ไหม อืม โอ้โห เยอะแยะจ้ะเยอะแยะ แม่น้องเดือนก็สิเก็บ เดี๋ยวสิหาเลาะมึงอีกพี่น้องเลยเผื่อพองานแล้วที่มันละลายเนาะ แต่ว่า ต้องใส่สายตาขนาดได้เพราะว่ามันหายากขนาดมันบ่ค่อยเห็น เพราะมันเป็นอันสีเขียวคือกันกับสีใบไม้เนาะ ถ้าอยู่ถ้าอยู่งาไม้ตายมันก็สิเปลี่ยนสีนะพี่น้องเลยนี่นี่แบบนี้ นี่เห็นบ่ กล่องคือบ่ซูมให้วะ นี่ อยู่งาไม้ตายเนี่ยนี่มันก็สิเป็นสี เป็นสีแต่ตายสี กล้องห้ามบ่ซูมให้วะ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ถ้าอยู่งาไม้ตายก็สิเป็นสีนี้ ถ้าอยู่ใบไม้เป็นก็สิเป็นสีเขียวเนี่ยนี่ อันนี้คือหล่อคาบคาบยังติดก้นอยู่ เก็บต่อกับพี่น้องเลยปะนี้ เก็บด้วงยาวไป พี่น้อง หล่อลงมาทั้งลุ่มพี่น้องเอ้ย พี่น้องเดินก็หากระไดน้อยหนึ่ง พอว่าอยากพี่น้อง มาทางนี้โอ้ยมีแต่บงพี่น้องต้นนี่ เกินไป เป็นก็มีพี่น้องเป็นดวงก็มี เห็นบ่พี่น้อง ตามงานะ มีแต่บง คุณน่ะ คุณน่ะ อู้ยพี่น้อง คุณน่ะ พี่น้อง เห็นบ่อุ้ย ตกลงปกเปกปกเปกพี่น้องเอ้ย บงพี่น้อง อุ้ย ขนลุก นี่แต่บงขนาดน่ะอุ้ย นี่แต่บงพี่น้อง ไปกับกำอยู่ ว่ามันเป็นดวงไหม ถ้าก็เป็นบง นะ เห็นบ่ล่ะ เห็นกันบ่ล่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ ไปเยิ้มๆยังมีแต่บงพี่น้องเอ้ย อุ้ยคุณน่ะ เห็นบ่น่ะพี่น้อง เห็นบ่น่ะ คุณน่ะ อุ้ย บงเกินพี่น้องเอ้ยเขาล้มๆพี่น้อง มันตกจะห้าวไหมปุกปิกปุกปิก โอ้ยอยากทำแม่ไปหอดใจละปันนี่ ป้าดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห เยอะเกิน เยอะเกินคาด ป้าดมันคือลายใช่พี่น้องอันนี้ ป้าดโธ่ ไปกำกำกันอยู่ อืม มึงเดินก็เป็นวัดพี่น้องดูผม ไปกำกำกันอยู่ ตายบ่พี่น้อง มาเก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ยโอ้ยมึงเดินก็เป็นวัดแต่ว่าติดโควิดแต่บ่จัก เก็บมือเดียวโอ้ยมันสิแตกซะเนาะ โอ้ยอ่อนอะไรเอ่ย ตัวอ่อนก็อ่อน เก็บตัวมันแข็งก่อน ตัวมันอ่อนมันจะเป็นสีเนี่ยนี่ตัวมันแข็งมันจะเป็นสีเนี่ยนี่ อันนี้แข็งพี่น้องเอ้ยนี่ บัดถ้าไปขัวมันก็สิดิ้นเข้ากันพี่น้องเอ้ย แต่มันสิเป็นผัวเป็นพวงอยู่แบบนี้นะ ทั้งรุมเปียกเป็นเป็ด มันอ่อนไง โอ้ย ทำไมก็เก็บไว้ไว้ทั้งผู้พี่น้องเลย เก็บในต้นขี้เหล็ก บงกินจนว่า สิบ่เหลือใบกักสากอยู่พี่น้องเอ้ยเหลือแต่ก้าน ปาดโธ่ พี่น้อง เก็บดวงนำกันพี่น้องเอ้ยปาดทำแม่แม่ลงมาให้ บงพี่น้องอันนี้ มันสิอยู่นำกันพี่น้องเพราะว่า ตอนนั้น จักแม่น้องเดือนสิว่าจั่งใดเนาะเป็นบ่งมันเป็นบ่งพี่น้องเป็นบ่งแล้วมันก็มาเป็นด้วงพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นบ่ทันเบิดเนาะ ยังเป็นบ่งอยู่ก็มีอุ้ยมาเก็บกับพี่น้องเอ้ยเวลาเราไปหาเก็บแถวเหงามันน่ะก็เสียวเลยพี่น้องเพราะว่ายันบ่งที่มันจับตามง่ามาตั้งเทิงน่ะมันสิหล่นลงมาใส่หัวมันไต่เวลามันกัดคอแล้วเจ็บพี่น้องเอ้ย มันมักกัดคอพี่น้องเอ้ยเฮ้ยขนลุกพี่น้อง ถามว่าแม่น้องเดือนย้านบ่แม่น้องเดือนก็ย้านพี่น้องแต่ก็บ่ย้านปานใดเนาะพอสู้ได้พี่น้อง แต่ว่าคือเฒ่าแม่นั้น ว่าแต่ถือค้าถือแข้งอุ้ยเตะไปทำทำหักสู่บ่ถอย ย้อนอยากเชื่อจังได้ซะพี่น้องเอ้ย อืมหลายอะดิ
บ่ท่านได้เก็บมาได้ตั้งแต่สอง
ตอนแรกก็คือมัน มัน เป็นแมงกะเบือก่อนเนาะท่าแม่ เป็นแมงกะเบือแล้วแล้วมันก็มาไข่พี่น้องไข่ก็เป็นบ้ง เป็นบ้งจากต้นน้อยๆกินใบขี้เหล็กจนใหญ่พี่น้องใหญ่แล้วก็รอ แล้วคาบเป็นดักแด้นี่พี่น้อง ดักแด้กะ
ออนพี่น้องไว้สะออนได้ได้สุดพี่น้อง
โอ้ทำแม่สะออน
มันลงมานะ
เหมือนเป็นดักแด้มันก็สีเหลืองขาวเหลืองขาวแล้วมันก็สีหล่อคาบพี่น้อง เป็นแมงกะเบือแมงกะเบือน้อยสีเหลืองนะพี่น้องเอ้ย มันก็สิบินเป็นพูงอยู่น้ำหวยมึงดูฮะพี่น้องโบกนั่นแหละนะ โผดโพ
พอต้องร่วมกับปวดมาก
พอต้องเดือกับปวนเห็นเห็ดจากมาพี่น้องเอ้ยแต่ตอนแรกเขาก็สิมาจวดอีก ขณะพี่น้อง แม่น้องเดือก็ย่านอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ได้บ่ได้จับโตมันเนาะ หลีกๆเอ้าพี่น้องเอ้ย ถ้ามันจับก็ไอ้เยืองเฮาก็ย่านคือกัน เก็บมันหมวนน้ำกันพี่น้องขนาดของแม่น้องเดือน สมใจอยากแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยโหน บงสังเกตบง สามสิเก็บงานนี่ ถ้าแม่เป็นผู้แม่น ถ้าเป็นผู้เก็บพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบางคนก็สิบ่กินเนาะ ในหมู่อันในหมู่บ้านนี่คือการพี่น้องคือพ่อใหญ่พ่อใหญ่อ้อมนะเพิ่นบ่กินพ่อใหญ่จอยนะ บ่าวควันซามวยก็บ่กิน กินแต่เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยของพิสดารนี่ ปะลุงตอนนี้ก็สิกลับแล้วปะลุง นี่ของแม่น้องเดือน น่ากินบ่ปะลุง ปาดคักอันนี้ของแม่น้องเดือน อันนี้ของทาแม่พี่น้อง ไปได้หน่อยได้หลายพี่น้อง ของทาแม่กับของแม่น้องเดือนปาด คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเด้อปะลุงแล้วก็ช่องน้องดาพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี